คุณยายไปเลยคุณยาย
ไม่ขนาดนั้นนะคะไม่ถึงกับเป็นคุณยายนะคะถามคุณแม่ว่ามาจนถึงตอนนี้คุณแม่ใช้สินค้า Nu Skin รวมแล้วทั้งหมดกี่ปีคะ
ถึงวันนี้น่าจะเกือบ25 ปีค่ะ
โอ้ใช้มา 25 ปี
25 ปีเต็ม แบบจงรักภักดี royalty มาก
จริงๆนะนี่จะบอกใครไม่เคยมีสิ่งนี้ดู
นะคะ
นี่อะไรแป้งสกินมีกันหรือเปล่าไม่มีนี่อย่างนี้อย่างนี้นี่มีไหมนี่ผลิตภัณฑ์ซีออนตัวนี้ใครมีไหมไม่มีคุณแม่ใช้ทุกอย่างจริงๆเธอ
หัวจรดปลายเท้า
ตัวไหนไม่มีที่ไทยนางบินไปซื้อต่างประเทศนะคะ <laughs> เลิศไหม ไปฟังกันต่อทีนี้สำหรับคุณแม่แล้วคิดว่าสินค้า Nu Skin เนี่ยแตกต่างอย่างไรคะ
ถ้าพูดถึงความแตกต่างเนี่ยดูจากภายนอกมันคงไม่เห็นนะคะแต่ถ้ายิ่งเรียนก็เรียกยิ่งรู้ยิ่งรักนูสกินเนื่องจากว่าที่มาที่ไปของนูสกินคือเราเป็นบริษัทแรกเลยนะคะที่ทำสูตรน้ำพวกเราคงเคยได้ยินคำว่าสูตรน้ำสูตรน้ำมันนะคะ
อืม
ถามว่าทำไมรายละเอียดมันเยอะมาก
อืม
ให้ทราบแต่เพียงว่าทำไมต้องเป็นสูตรน้ำก่อน นะคะ
Water base
water base เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้นแต่แน่นอนมันต้องเคลียร์ผิวด้วยนะเคลียร์รูขุมขนเราด้วยนะคะอันนี้เรื่องมันจะยาวมากในเวลาแค่นี้มันคงไม่พอนะคะเอาเป็นคร่าวๆว่าสูตรน้ำเนี่ยมันสามารถ
อืม อืม
ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นและไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะและที่สำคัญคือมันไม่เกิด
อืม
ฝ้ากระเนื่องจากว่ามันไม่ดึงดูดแสงแดด
อืม
นะคะอันนั้นเป็นพื้นฐานก่อนความแตกต่างคงต้องเรียนรู้ในเรื่องของว่าที่มาที่ไป PDR ของบริษัทนะคะ
คือความแตกต่างที่คุณแม่ทราบเกิดจากการที่แบบศึกษาเยอะมาก
มากมากมาก
ใช่แล้วคุณแม่อ่านหนังสือตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเสริมหรือว่าเป็นเรื่องสกินแคร์คุณแม่ศึกษาตลอดซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสฟังคุณแม่
มาก มาก อืม
training แต่ก่อนจะเห็นได้เลยว่ามีการแบบทำ test นะคะมีน้ำมานะคะชงนู่นชงนี่นะคะ test กับไฟ test กับชาเยอะไปหมดเลยนะคะเห็นไหมมีคนบอกว่าอยากให้มาบ่อยๆมีคนเขาคิดถึงเอาเป็นว่าสำหรับคุณแม่แล้วเนี่ย25 ปีถ้าจะจงรักภักดีขนาดนี้แปลว่าคุณแม่เห็นความแตกต่างอย่าง 100% เกินเอาว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสินค้า Nu Skin
อืม
ถามนิดนึงสำหรับเรื่องสุขภาพแล้วนะวันนี้คุณแม่70แล้วเนาะนะคะ
อืม
หลายคนน่าจะอยากทราบว่าคุณแม่เนี่ยเคยมีอาการป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆบ้างไหมคะ
เออ เมื่อตอน สาวๆเอาเรียกสาวๆนะคะ
สาวๆนี่ก็ยังสาวน้อยอยู่
<laughs> สาวๆ ตอนนี้สาวน้อยลงก็ตอนอายุ20กว่านะ20กว่าเนี่ยเป็นโรคเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกเขาเรียกอะไรกระดูก ไม่ใช่พรุนนะคะมันบาง
เพราะว่าลูกดูดไปหมด
ลูกถูกไปหมดลูกแฝดเอาไปคนละเยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นโรคที่น่าเป็นลมบ่อยนะคะเรียกว่า90องศาล้มทั้งยืนเลยและที่น่ากลัวที่สุดคือไทรอยด์นะคะ
เป็นลม อืมใช่
จากน้ำหนัก54ตอนนั้นเหลือแค่42
เป็น hyper ใช่ไหม
เป็น hyperthyroid เรียกว่าแทบจะเดินไม่ได้เลย
อืม
ทุกอย่างเนี่ย ไม่กินยากินไปแค่2-3อาทิตย์แล้วก็แพ้ยา
ไม่กินยาหมอ
ไม่กินยาหมอซึ่งคนที่เป็นไทรอยด์คงทราบดีหรือดูแลคนที่เป็นไทรอยด์ทราบดีว่าต้องกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะ3ปี2-3ปี
อ่ะ
แต่คุณแม่ไม่ทานค่ะ
อืม
3อาทิตย์แล้วก็หยุดแล้วก็ทานอาหารเสริมของโชคดีมาก Pharmanex เข้ามาพอดีนะคะก็ช่วยเรื่องของ
อ่า
LifePak เรื่องของวิธี
ตอนนั้นคุณแม่ทานวิตามินตัวไหนที่ทำให้เราหายจากไทรอยด์เอามาโชว์ค่ะ
LifePak
พกมานะคะเอาให้ดู
แล้วก็ริชิ
วิเชียมเอ็กซ์นะคะ
นะคะริชิเอ็กซ์มันช่วยปรับ
ก็คือ เฮลินจือแดง
เห็นจือนะคะเรียกว่ามหัศจรรย์มากทุกคนแปลกใจมากว่าไม่ทานยาแล้วอยู่ได้ไงก็อยู่มาได้จนทุกวันนี้ตั้งแต่อายุ 20กว่า 40ปีแล้ว
อืม ใช่ ก็คือ จำได้ตอนนั้นนะที่คุณแม่เป็นไทรอยด์จำได้ขึ้นบันไดชั้นสองไม่ได้
แปรงฟันไม่ได้ค่ะ
แปรงฟันไม่ได้ไม่มีแรงเลย
มื อถือแปรงไม่ได้มันหนักขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจคนที่เป็นสาหัสมาก
ค่ะ แล้วตอนที่เป็นนะคะทาน LifePak แบบพื้นฐานปกติหรือว่ามีการอัดโดสอย่างไร
พื้นฐาน ตอนนั้นไม่แน่ใจเพราะมันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเราก็แค่
กินแบบพื้นฐานปกติ
ทานพื้นฐานนะคะแต่ว่าตัวริชิเนี่ยก็ค่อนข้างใส่ใจนิดนึงเพราะมันช่วยปรับ สมดุลในร่างกายเราเยอะมากๆนะคะ
อืม อืม จำได้ว่าหลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่ค่อยเป็นลมแล้วนะก็แบบว่าเป็นปกติเลยอ่ะเหมือนเป็นคนสุขภาพแข็งแรงและทุกคนอยากจะไม่อยากจะเอางี้คุณแม่จะเป็นคนสุดท้ายหรือเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่เป็นหวัดไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นหวัดเป็นไข้คุณแม่จะเป็นคนดูแลแบบประคบประหงม24ชั่วโมงแต่คุณแม่จะไม่ติดหวัด
เรียกว่าไม่เคยใช่ไม่เคย อืม อืม
อันนี้คือข้อดีของการที่ทานอาหารเสริมอย่างสม่ำเสมอจริงๆ
ถูกต้อง
ไหนใครชอบอาหารเสริมตัวไหนพิมพ์มาเล่าให้ฟังได้นะคะจะได้อ่านคอมเมนต์กันบ้างนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็นโรคของเรื่องของไทรอยด์อีกโรคหนึ่งที่เห็นว่าคุณแม่เป็นมาตลอดและตอนนี้คือหายไปแล้วนะคะคุณบอลแบบริชชิเห็นไหมมีคนสนับสนุนด้วย
อืม ชี
ที่คุณแม่เคยเป็นแบบชัดๆแล้วก็หายแล้วคือโรคเกาต์
เออ โรคเกาต์
แต่ก่อนคุณแม่จะปวดมือแบบบวม
กรรมพันธุ์ใช่ใช่ข้อเท้าข้อมือเนี่ยสาหัสมากนะคะแล้วปวดแบบทรมานมากมันขยับไม่ได้เลย
บ่อยมาก ค่ะ อือหือ
นะคะ แล้วก็โชคดีที่อยู่ในวงการของ Pharmanex นะเรียกว่า
อือหือ
นะคะแล้วก็ทานซีเรียสจริงจังมา10กว่าปีแล้วไม่มีอาการอีกเลยไม่มีอีกเลยนะคะอาการปวดตามข้อต่างๆไม่มีอีกเลยเพราะฉะนั้นแนะนำตัวนี้จริงๆนะคะเนื่องจาก
ใช่
มันไม่ใช่ทำแค่เรื่องข้อนะคะมันซ่อมหลายส่วนของร่างกายทั้งหมด6ระบบนะคะพวกเราคงต้องไปอ่านข้อมูลกันเอาเอง
อืม อืม
มัน6ระบบแล้วมันซ่อมแซมจริงๆนะคะไม่อยากจะโม้เลยว่าเราเป็นบริษัทเดียวในโลกนะคะที่สามารถลงไปลึกระดับยีน
อืม
DNA ต้นกำเนิดของเราได้เพื่อเข้าไปซ่อมได้จริงๆคือไม่มีการ
อืม
overclaim เพราะ Nu Skin กลัวมากเรื่อง overclaim นะคะตัวนี้มันสามารถลงไปมันไปปรับยีนเราได้เลย
อืม อืม
การันตีด้วยตัวเองเลยค่ะเพราะว่าทานมาตลอด
ใช่ คืออย่างคุณแม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากในการที่แบบ
20 ปี 24
คือถ้าจะพูดว่าแก้การอักเสบ จะเห็นได้เลยว่าวัยไหนที่อักเสบเยอะอะก็คือแบบรุ่นใหญ่รุ่นสวรุ่นสวก็จะเห็นว่าเราเริ่มมีการอักเสบค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช่
ทีนี้ทุกครั้งที่คุณแม่มีอาการอักเสบไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะนอนตกเตียงหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณแม่จะอัดไวสแปนแบบเป็นโดสพิเศษโดสพิเศษของคุณแม่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
หนักเลย ค่ะ ก็ มีสองครั้งมีสองแบบนะคะคือเช้าสองเที่ยงสองเย็นสอง
ก็คือ6เม็ดต่อวัน
นะคะ 6 เม็ดต่อวันบางทีก็สี่เช้าสี่เย็นไปเลยเพราะถ้ากลางวันบางทีเราไม่สะดวกนะคะ
อ๋อก็จะเดี๋ยวนะ
ก็เป็น สี่เช้า
2 2 4 ก็เป็น 8สิ
สองสองสองก็จะเป็นหกสองสองสองเป็นหกแต่ว่าถ้าเป็นโดสที่แนะนำก็คือสี่เช้าสี่เย็น
สำหรับแก้การอักเสบที่แบบเป็นเฉียบพลันอยู่ตอนนั้น
เออก็ประมาณ2-3 วันแบบเนี้ยค่ะใช้โดสหนักแบบนี้พอหายแล้วเราก็กลับมาปกติสองเช้าสองเย็นนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อโอเคพอเราหายแล้วก็กลับเป็นโดสปกติ2 เช้า2 เย็นนะคะอันนี้เป็นโดสเพื่อการรักษาจริงๆนะคะก็อัน
ปกติใช่ใช่ แต่ไม่ให้ใช้คำว่ารักษานะ
<laughs> เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
เราคุยกันเองในนี้นะ
overclaim นะคะ ยายังทำไม่ได้เลยนะคำว่ารักษาเนี่ยนะคะก็เสริมไม่ได้ไม่ได้
รอบคอบไหมเนี่ยนี่ แม่หรือสคบงงมาก <laughs> นะคะ
กลัวค่ะสคบ
เยี่ยมเลยนะคะโอเคตอนนี้คุณแม่เนี่ยอายุ70แล้วอ้วนเลยเนาะไปโรงพยาบาลบ้างไหม
อืม ไม่มี
และไปตรวจล่าสุดสุขภาพร่างกายมีโรคอะไรบ้างไหม
ไม่มีประวัติ เออไม่มีโรคใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลไม่มีเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้จักโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนั้นเดือดร้อนเรื่องโควิดเพราะว่าต้องไปฉีดยาเขาบอกไปที่โรงพยาบาลที่คุณรักษาไม่มีเคว้งมากเลยไม่รู้จะไปที่ไหนก็เลยเกาะชายกางเกงสามีไป
ใช้โควต้าคุณพ่อ
<laughs> ไปโควต้าคุณพ่ออ่านะคะ
ก็เลยไปตรวจร่างกายมาแล้วก็คือล่าสุดคุณหมอบอกงงมาก70ไม่มีโรคเลยนะคุณเต้ยบอกว่าทานเหมือนเต้ยเลยค่ะช่วงมีอาการหนักก็44นะคะเยี่ยมมากสำหรับคนที่พิมพ์เข้ามานะคะใช่ค่ะคุณแม่ตอนนี้ไม่มีโรคเลยถ้าเกิดว่าใครอยากให้
อืมค่ะ อืม
ผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ
แนะนำเลยค่ะแนะนำ
ยังไงก็ต้องแบบดูแลท่านนะคะเพราะไม่งั้นแบบว่าสุดท้ายแล้วการที่ให้ท่านไปนอนที่โรงพยาบาลเสียค่าใช้จ่ายแพงๆแล้วท่านก็เจ็บตัวนี้คือไม่ work จริงๆแล้ววันนี้อยากจะรู้ว่าที่ไม่ป่วยเลยเนี่ยมาเที่ยวกันแบบนี้ค่ะพกอะไรมากินบ้าง
อืมไม่คุ้มหรอกใช่ คุ้ม
นี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะ
ใช่
เพิ่งบอกเมื่อวานว่าจะให้แม่แชร์แล้วก็คือแม่พกแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว
คือ อันนี้คืออยู่ในนี้เยอะมากนะคะ
เห็นไหมคะโชว์กล้องนิดนึงค่ะนี่คืออาหารเม็ดนะคะ
แล้วก็ไลฟ์แพ็คนะคะ
เช้านี้นะคะแล้วก็มี LifePak แยกต่างหากนะคะในนี้
มื้อหนึ่งก็ประมาณ10 เม็ดอะเช้าเช้า10เย็น10
ใช่ค่ะอันนี้คือที่มาของการไม่ป่วยสักโรคนะคะผลิตผลของผลิตภัณฑ์โดยแท้จริงใช่ค่ะพี่โป้งใช่เลยค่ะ
อืม อืม คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ามาก
คุณแม่ก็จะแนะนำนิดนึงก็ไม่อยากเปิดมากเดี๋ยวออกซิเดชันนะคะก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละเม็ดมีอะไรบ้าง
อ่า อ่าฮะตัวที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ที่พูดถึงคือตัว Y-span นะคะอันนี้ ขอแนะนำจริงๆเลยนะคะมัน cover ทุกอย่างเลยอันนี้ขาดไม่ได้นะคะแล้วตัวที่บอกว่าเป็นโรคกระดูกบางก็
ค่ะ
แคลซิมอร์
แคซิมอลคุณแม่ทานแบบไหนโดสไหนคะ
นะคะ ขาดไม่ได้ ก็สองเช้าสองเย็นแต่จริงๆลดไปนิดนึงเพราะแคลซิมอร์ในนี้พอมีแล้วถ้าใครทาน LifePak ลดเหลือหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นได้
โอ้ว้าว
นะคะแล้วก็จะมีทีกรีนคือกลัวกรรมพันธุ์จากคุณน้านะคะเป็นมะเร็ง
ความรู้ดี อ๋อใช่บ้านเราเป็นมะเร็ง
นะคะคุณน้าเป็นมะเร็งแล้วก็คอเลสติกเพราะว่าชอบเป็นคนชอบทานแป้งข้าวเหนียว บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายนะคะ อันนี้เอาแค่พอคร่าวๆเพราะจริงๆที่บ้านก็มี
แม่ใส่แป้ง พอคร่าวๆ โอเมก้าอีกอะไรจริงๆโอเมก้าถ้าจริงๆทานไวสแปนแล้วโอเมก้าอุ้ยแล้วดิฉันล้างมือหรือยังจากวิตามินแม่ปิดก่อนค่ะ
อย่างอื่นมี ไม่ทานอันนี้ไม่ต้องทานโอเมก้า ใช่
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้มาแชร์เคล็ดลับแบบดีมากๆสำหรับตัว Pharmanex ทีนี้นะคะ เรายังมีเวลา คุณแม่มีเคสลูกค้าหรือคนใกล้ตัวที่น่าสนใจในการใช้ Pharmanex ในการดูแลสุขภาพไหมคะ
โอ้ถ้าบอกมันก็เยอะนะคะทำมา 20 กว่าปีมันเยอะแต่เอาที่ประทับใจที่สุดแล้วก็เป็นคนใกล้ตัวของเราเองก็คือคุณน้าสาว
หลายเคส เอาเคสที่ประทับใจที่สุด คุณนะก็คือยายของแนนนั่นเอง
น้านะคะเป็นมะเร็งตอนอายุ 60
มะเร็งโพรงจมูก
โพรงจมูก
ระยะที่
ระยะที่4
4
นะคะก็คีโมโดยปกติตามขั้นตอนของคุณหมอคีโมแล้วก็ฉายแสงนะคะก็มันเอฟเฟกต์หมดเลยทั้งร่างกายนะคะผมร่วง
ผมร่วง
ทานข้าวไม่ได้เพราะแถวนี้ถูกทำลายหมดนะคะแล้วก็ล่าสุดพอจบคีโมเสร็จคุณหมอบอกว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้แค่6 เดือน ตอนนั้นเราตกใจมากจะทำอะไรกับคุณยายดีจะพาไปไหนคุณยายอยากทานอะไรคือทานก็ไม่ลงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ อืม
อันนั้นตอนนั้นเครียดมากน้องชายโทรมาจากอเมริกาเลยจะทำไงกับคุณยายดี โชคดีมากค่ะศึกษาข้อมูลของตัว Pharmanex ไอตัววิชีกับตัว Tegreen นะคะ
อืม ค่ะ
มันเขาทำ R&D นะคะสามารถค้นพบถึงการสูญสลายของเซลล์มะเร็งได้
อืม
นะคะโดยธรรมชาติเลยนะคะไม่มีการทำลายแบบคีโมนะคะ
อืม
แล้วปรากฏว่าผ่านมาต้อง10 กว่าปีแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้คือ10 ปีแล้วนะคะ
คุณยาย60ตอนนี้80แล้ว
ตอนนี้คุณยาย80 แล้ว
นะคะ ยังอยู่ดีปกติทุกวันนี้คือไปตรวจช่วงแรกตรวจทุก3
แข็งแรง
เดือนแล้วคุณหมอบอกว่าเอา6 เดือนได้แล้วก็ปีหนึ่งแล้วคุณหมอก็บอกถ้าปีละหนละกันคุณยายบอกไม่ต้องแล้วค่ะเพราะอาการดีมากเพราะคุณหมอบอกว่าเซลล์มะเร็งเกือบจะแทบมองแทบน้อยมากคือต้องมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ถึงกับขั้นเป็นอันตรายแล้ว
ปกติ ไม่มี ค่ะ ไม่โชว์ด้วยใช่คุณยายก็สุขภาพแข็งแรงมากตอนนี้ผ่านมา10 ปีจากตอนที่หายจากมะเร็ง
ดีมากดีมาก โอ้ 10 กว่าปี10
ขั้นที่4ซึ่งตอนนั้นคุณยายทำคีโมด้วยแล้วคุณแม่ก็ให้ชาเขียวแล้วก็
ใช่ใช่ ถูก
Richium X ในการที่
แต่โดสสูง
ควบคู่ไปเพื่อทำให้เซลล์มะเร็งมีการ apoptosis หรือมีการแบบเซลล์ทำลายเซลล์ตัวเองแบบแล้วก็ตัดท่อนำเลี้ยงของเซลล์มะเร็งด้วยเช่นกันกับ2ตัวนี้นะคะก็คือคุณแม่ให้กินโดสแบบไหนคะ
ใช่ ใช่ อืมใช่ โดสสูงค่ะวิซีก็2
โดสสูง
เช้า2 เที่ยง2 เย็น
6เม็ด
ทีกรีนก็2 เช้า2 เที่ยง2 เย็นแปลว่ามื้อละ4 เม็ด
อือหือ
นะคะจนกว่าจะมั่นใจว่าเซลล์มะเร็งมันน้อยลงมากหรือว่าไม่อันตรายแล้วแล้วค่อยลดโดสมาปกติคือ2
อืม
เช้า 2 เย็น
แล้วทาน LifePak ไหมคะตอนนั้น
ยังไม่ได้ให้ทานค่ะเพราะอยากให้
อืม
concentrate เรื่องของมะเร็งก่อน
อ๋อ
นะคะหรือเมื่อร่างกายปกติแล้วตัวที่แนะนำให้กลับมาคือ
ค่ะ
Y-span
Lifespan ในการ heal
เพราะว่าตัวเซลล์ต่างๆเราถูกทำลายเรียบเลยจากการคีโมนะคะ
อืม อืมค่ะ
นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมคนที่เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะมะเร็งนะเอาจริงๆเขาเสียชีวิตเพราะร่างกายมันรับการ
ค่ะ
รักษาไม่ไหว
ไม่ไหว
นะคะจะเห็นว่าคน
อืม
70-80 เขาก็ไม่รักษาแล้วเพราะว่าร่างกายมันทนไม่ไหวแล้ว
อืมใช่
นะคะ เราจึงใช้ไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเสริมไม่ได้บอกเอามารักษานะคะเอามาช่วยเสริมการรักษาหรือคนที่รักษาไม่ได้แล้วเพราะว่าอายุมากตัวนี้จะเป็นตัวที่อย่างน้อยผ่อน
ค่ะ
เขาเรียกอะไรผ่อนระยะของการป่วยผ่อนระยะให้มันยาวนานออกไปเจ็บน้อยลงอะไรประมาณแบบนี้นะคะแต่อย่างที่บอกแล้วเราไม่ใช้คำว่ารักษาเราไม่
อืม อืม อืม
overclaim อะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้พิสูจน์กับตัวเองกับคนใกล้ตัวมันมา20
ค่ะ อืม
กว่าปีมั่นใจมากค่ะมั่นใจการันตี
จริงๆนะคะก็ขอ888ให้กับคุณแม่แล้วก็เคสนิดนึงนะคะนี่ยังไม่จบนะคะก็เป็นเคสเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพทีนี้นะคะไปกันสู่
จริงๆ
ในเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องผิวพรรณละกัน70ให้ได้อย่างแม่นะคะไม่เคยผ่านมีดหมอเพราะคุณแม่เป็นคนกลัวเข็มกลัวมีดเหมือนลูกสาวเลยนะคะสู้ชีวิตมากเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาดูกันว่าคุณแม่70เนี่ยชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษของ
เข็มตัวมีด
Nu Skin ในเรื่องของสกินแคร์บ้างคะถ้าพกมาก็โชว์กล้องนิดนึง
จริงๆเราก็
หยิบตัวแรกเลยนะให้ทายหยิบตัวแรกนี่คืออะไรเอ่ยช่วงนี้นางอินมากเลยนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะนั่นคือ
รู้ แต่แด
แทนมีแผ่นแทนเสียงแบบ
ง แต่แดง
แทนนะคะก็คือตัวเรตินอลนั่นเองนะคะตอนนี้คุณแม่อินมาก
อินมากอินมาก
ชอบยังไงบ้างคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
คือเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันเปลี่ยนแปลงเพราะเราเห็นตัวเองทุกวันแต่เวลาเจอเพื่อนหรือเจอใครเขาจะทักว่าช่วงนี้ไปทำอะไรมานะคะเรารู้เลยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงของผิวเรานะคะต้องให้คนอื่นบอกเนาะเราบอกตัวเองมันก็กระไรอยู่
น่าจะเงา
น่าจะมีความชุ่มๆของผิวเพราะ 70มันแห้งแล้วค่ะแห้งมาก
ของจริงๆจริงๆใช่คือพวกเราใช้ผลิตภัณฑ์นูสกินกันมานานอย่างตัวนั้นเองก็ใช้มา16เกินอ่ะ20ปีอ่ะคุณแม่ก็ใช้มา26ปี
อืม อืม 25
ปรากฏว่าตอนนี้ส่วนตัวนะอันนี้แชร์เรื่องส่วนตัวเลยตัวนี้กลายเป็นสกินแคร์ลูกรักที่ชอบขึ้นหิ้งขอให้ number one ไปเลยนะคะตัวนี้ใครยังไม่มีก็รอนะคะเพราะยังไม่มียังไม่มาใช่ค่ะตอนนั้นก็ได้ตุนไว้เยอะนะคะเพราะชอบมากจริงๆแต่อีกตัวหนึ่งสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าอยากงบประมาณนะคะตัวนี้คุณแม่ก็แนะนำนะคะก็คือบาคูชิลนั่นเองค่ะ
อืม รอ ใกล้แล้ว บาคูชิว
ใช่ตัวบาคูชิลนะคะก็จะเป็น สารเรตินอลเทียบเท่าเอาเป็นว่าเรตินอลธรรมชาติใช้คำนี้คุณแม่ชอบยังไง
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะใช้กลางคืนไม่ใช้ตอนเช้านะคะเพราะว่ามัน sensitive กับแสงแดดตัวนี้จะเป็นตัวตอนเช้าแล้วผิวจะออกมาเนียนมากเนียน
เนียน
เนียนแบบ
โกล
happy มากอะนะคะเวลาเราจับผิวเวลา
ใช่ ใช่
นั่งแล้วจับผิวนะคะ
ใช่ เนี่ยหน้าแบบเรียบมากเนี่ยเวลาจับแล้วมันไม่สากมือเลยอ่ะทุกคนสองตัวเนี้ยนะแล้วเวลาแต่งหน้าจะเรียบแต่งหน้าสวยชอบมากจริงๆและอีกตัวที่คุณแม่ขาดไม่ได้ก็คือ 20 ปี
สำคัญ เนียน เนียน 20 ปี 20กว่าปีตัวนี้ Age Lock Transformation
ตัวเซรั่ม
Serum นะคะตอนนี้เดือนนี้รู้สึกจะมีโปรโมชั่น
ใช่ <laughs> ขายของฉ่ำ มีโปรโมชั่นด้วย
สองขวด เหลือ 11,000 ราคาบางคนบอกว่าสูงจังเลยแต่จะบอกว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเกินราคาค่ะนะคะ
ขโมยแม่ใช้ประจำค่ะคุณน้องคุณฟิล์มค่ะเยี่ยมค่ะ
นะ
<laughs> แล้วคนซื้อของตัวเองค่ะ
แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าขายไม่ได้แล้วพอดีใช้หมดไปแล้วเม็ดถ้าพวกเราเคยเห็นนะคะเม็ดสีฟ้า
เอ็นดึง ใช่
True Face Essence
อัลตร้า
Ultra มหัศจรรย์มาก
มาก
มาก
ลูกรักเหมือนกัน
ริ้วรอยแทบไม่มีเลยหนังตาที่เคยตกมันก็ยกขึ้นได้โดยธรรมชาติแต่ไม่ได้ยกขึ้นขนาดไปกรีดนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ทำให้ขนตาเราลงมาแทงลูกตานะคะ
อืม ใช่ อืม ปกตินี่ก็คือหนังตาตกขนตาแทงลูกตาล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเจ็บๆเนาะพอทาแล้วก็ยกไว้แบบนี้ค่ะมันก็จะเปิดกลับขึ้นไปที่เดิม
อืม อืม ใช่ ใช่แล้วตัวคู่กันที่ขาดไม่ได้
เนาะ
Line Corrector ตัวนี้ก็ใช้มา 20 กว่าปีแล้วค่ะมหัศจรรย์เรียกว่าคนอายุ
ค่ะ อืม
70เนี่ยไม่มีริ้วรอยเนี่ยมันแปลกมาก
ตีนกาคุณแม่แทบไม่มีเลยนะคะ
ยิ้มเนี่ยแทบไม่เห็นเลย
70 นะอีกที
นะคะ แต่จริงๆไม่มีไม่เคยศัลยกรรมไม่เคยมีโบท็อกซ์ไม่เคยมีฟิลเลอร์ไม่เคยใช้ไม่เคยเข้าศูนย์พวกนี้เลยนะคะต่อต้านด้วย
อืม เออ ไม่เคยใช้สถานแม่แอนตี้ไปอีกนะคะ
จริง ไม่จำเป็น นะคะจริงๆมันเยอะมัน
เวลาใกล้ใช่จริงๆคุณแม่เยอะก็จะให้ดูว่าจริงๆคือคุณแม่ที่พกมานะคะก็อีกเยอะเลยอะค่ะ
จุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ กันแดดห้ามพลาดนะ
ค่ะ ใช่
ห้ามพลาดเลยตัวนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกเรตินอลมัน sensitive กับแสงแดดเพราะฉะนั้นตัวนี้
ค่ะ
ทุกครั้งที่ออกจากบ้านใช้ค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะจริงๆมันเยอะมากไม่สามารถพกมาได้หมด
เอาเป็นว่าจะเห็นว่าคุณแม่ lover มากจริงๆนะคะพกมาแบบคือไม่แบ่งกระปุกออกมาด้วยนะพกมาทั้งแบบทั้งกองทัพเลยนะคะสุดท้ายก่อนจากกันไปขอให้คุณแม่ sharing นิดนึงว่าคุณแม่มีการดูแลลูกค้าเนี่ยอย่างวันนี้คุณแม่เกษียณแล้วคุณแม่เขามีลูกค้าเยอะมากๆเลยที่แบบเป็นลูกค้า
อ๋อ
royalty คุณแม่ดูแลลูกค้าอย่างไรบ้างทั้ง skincare แล้วก็ลูกค้า Pharmanex
จริงๆจริงๆก็คุยกันโชคดีที่ตอนนี้มีไลน์นะคะเมื่อก่อนจะโทรคุยทีก็เอ๊ะเขาสะดวกไหมเขา
อือหือ
รำคาญไหมเขาทำงานอยู่หรือเปล่ามันก็จุกจิกนะแต่ไลน์เนี่ยช่วยเราได้มากเขาว่างเมื่อไหร่เขาอ่าน
ค่ะ อือหือ
แล้วไลน์ไปหาลูกค้าเนี่ยคือเวลาเรามีข้อมูลอะไรที่มันเกี่ยวกับผิวพรรณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะส่งให้ตลอดนะคะจะอ่านไม่อ่านไม่เป็นไร
อืม อืม ไม่จำเป็นต้องเรื่องนูสกิน
ไม่จำเป็นต้องเรื่อง Nu Skin นะคะคือทำให้มันดูแบบเราไม่ได้มาหน้า
จะมาปิดการขายอย่าง เดียว
Nu Skin แปะไว้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคุยส่งโจ๊กส่งโจ๊กไป
ใช่ อืม มุกตลกอะไรก็ส่งได้
มุกตลกโจ๊กไม่ใช่โจ๊กใส่ไข่นะเอามุกตลกนะคะสวัสดีการเมืองไม่ส่งนะ
สวัสดีวันจันทร์ส่งไหม การเมืองไม่ส่งนะ
การเมืองไม่ส่งนะคะ สวัสดีวันจันทร์เนี่ยจะไปบ่อยสวัสดีวันอังคารอะไรเงี้ยดอกไม้มาเต็ม
ใช่คุณแม่เขาจะส่งให้แบบลูกค้าตลอดให้รู้สึกเป็นเพื่อนกันเราอยู่กับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ ส่งทุกวัน นะคะ ใช่ เออ ใช่
แล้วก็มีโอกาสก็พาลูกค้ามาตรวจสแกนเนอร์บ้าง
อันนี้สำคัญนะคะถ้าเผื่อเป็นไปได้นะคะเอาเวลานิดนึง
อืม
คือเขาจะได้เห็นบริษัทเราด้วยหรือใครสะดวกยกไปที่บ้านลูกค้าก็ได้แต่ว่าการพามาที่จามจุรีเนี่ยมันทำให้เขาเห็นบริษัทมันน่าไว้ใจมาก
อืม ใช่
นะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ทานเข้าไปเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะ
ใช่ เนาะ วันนี้เยี่ยมมากเลยดีใจมากๆนะคะที่คุณแม่มาแบ่งปันวันนี้ใครดีใจที่คุณแม่ออกกล้องวันนี้นะคะพิมพ์888ให้นิดนึงนะคะแล้วมีโอกาสรอบหน้านะคะก็อาจจะพบคุณแม่ตัวเป็นบนเวทีนะคะวันนี้นานามาบ๊ายบายนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลย
นี่ สองคนที่แบ่งกระดูกแม่ไป
ใช่ค่ะก็คือเอาแคลเซียมแม่ไปหมดเลยนะคะเยี่ยมมากเลยวันนี้ก็ทำงานนะคะแบบตอบแทนบุญคุณค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะส่งไมค์คืนกับพี่หงเลยค่ะบ๊ายบายขอบคุณคุณแม่ค่ะบ๊ายบายค่
ขอโทษขอโทษ ดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณคุณแนนแล้วก็ขอบคุณแม่นิดด้วยนะคะ ก็โหเราทุกคนรู้สึกว่าตัวเองโชคดีไหมคะโชคดีที่แบบได้ใช้สินค้าดีๆ และก็โชคดีที่ได้ฟังคุณแม่นิดด้วยนะคะ แต่ว่าโอ้โหด้วยเนื้อหามันเยอะมากๆเลยต้องเรียนเชิญคุณแม่นิดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบหน้านะคะ อังคารหน้าก็ได้นะคะ คุณแม่เดี๋ยวจองคิวไว้ก่อนนะคะ นะคะโอเคค่ะก็สำหรับนะคะใน part ถัดไปค่ะทุกคนเราจะได้มาฟังนะคะในหัวข้อของ New Leader นะคะ ในหัวข้อของ New Leader